อย่างไมค์สองรุ่นนี้นะ สองรุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งสี่ นากาชินะ ตัวนี้ตัวหนึ่งสี่เนี่ย จะไม่ต้องใช้ จะไม่มีถ่านจะใช้ชาร์จเข้าไปเลย เสียบที่ตูดเนี่ย แล้วก็ ชาร์จเข้าไปเลย เวลาชาร์จแล้วก็ไฟไฟไฟที่จอนี่ก็จะดับไป ตัวที่เชต้อยออกแบบมาให้มันคอหักคอพับได้ จะใช้ถ่าน
ถ่านชาร์จ
ถ่านชาร์จจะมีสายชาร์จไปให้เสียบที่ตูดนี่เลยจะมีก็จะมียางกันกลิ้งอยู่ในกล่องนี่เลย กล่องก็จะเป็นกล่องพลาสติก นะตัวใหม่ตัวตัวใหม่ก็จะเป็นรุ่น เอ่อ เอ็ม สามสิบสาม นะจะเป็นรุ่น เอ็ม สามสิบสาม ก็จะใช้ถ่านชาร์จเหมือนกัน ถ่านชาร์จนะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ่าน เป็นอลูมิเนียมนะลูกค้าทั้งคู่ด้ามจะเป็นอลูมิเนียม อันนี้ใช้เป็นเป็นถ่านชาร์จ อันนี้ก็เวลาชาร์จจะมีสายชาร์จไปให้ สายชาร์จก็ลูกค้าก็ไปเสียบชาร์จได้เลย ก็จะมี ลูกยางกันกันกลิ้งกันกันกระแทก แต่รุ่น เอ็ม สามสิบสาม เนี่ยก็จะมีที่กันน้ำลายนะเอาไว้สวมกันน้ำลายได้ จะมีสายชาร์จไปให้สองเส้นเลยนะก็เผื่อบางทีลูกค้าชาร์จพร้อมกันสองตัวสองเส้นเลยอันนี้ก็อะแดปเตอร์ เอาหัวนี่ เสียบอีกที นะเขาเรียกอะแดปเตอร์บางทีลูกค้าไปเสียบเข้าพวกวิทยุล้อลากอะไรพวกเนี้ยนะบางทีเขาจะมีรู สามจุดห้า จะไม่มีรูรูใหญ่อะลองลองตัวนี้ก่อนแล้วกันลองรุ่นสามสิบสามก่อนตอนนี้ก็ อันนี้ใส่สายถ่านแล้วก็จะเสียบให้เลย test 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 อันนี้สัญญาณก็ก็จะดีอันนี้ตัวนี้เราตัวนี้ที่ต้อยไม่ได้เปิด Echo นะไม่ได้เปิด Effect Echo ที่ Mix เนี่ยปิดไว้ละตอนนี้ลูกเล่นเป็นยังไงฮะ test test ทดสอบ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 อันนี้ก็คือเป็นรุ่น เอ็ม สามสิบสาม นะจะดูเสียงเราชัดๆเนี่ย ลูกเล่นก็คือลูกค้าเห็นสามปุ่มนี่นะ ปุ่มบนจะเป็น volume บวกปุ่มกลางก็เป็น volume ลบบวกลบปุ่มล่างสุดเนี่ยเราเลือกเราจะใช้ Echo test กดปุ่มล่างนะ test check test check เห็นไหม Echo เลือกไปได้ test check ลูกเล่น test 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 ลูกเล่นมันมีสี่สี่ไอ้สี่เสียงเลยแต่ถ้าลูกค้าชอบดังมาก test test หนึ่งสองสามสี่ลูกค้าก็ ลบได้ volume test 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 อันนี้ลบนะ volume volume เราปิดไมค์ได้เลย เราบวก volume เร่งเสียงเร่งเสียงขนาดไหนบางทีเราอยู่ไกลๆอ่ะเดี๋ยวจะต้องลองเดินไปดูไกลๆดู test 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 เอานะ เปิดตัวนี้นะลูกค้ากดไปที่ เทาปุ่มเทาๆนี่นะเปิดเปิดพร้อมกันเลยเห็นไหมไมค์ของบริษัทนากาชิจุดเด่น จุดเด่นเลยนะต้องอยู่ด้วยกันได้เช่นนะทดสอบทดสอบทดสอบ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้อยจะเดินเข้าไปข้างหลังโรงงานดูนะว่ามันจะมี ของตั้งอยู่อะไรพวกนี้มีกำกำพงกำแพงนะ test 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 ทดสอบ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 หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ test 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 อันนี้ก็คือไปอยู่ในโกดัง ในในข้างหลังโรงงานมานะก็ เสียงปรับได้ ปรับที่ตัวนี้ได้นะลูกค้าบางทีบางทีลูกค้ามาอยู่ไกลๆไม่ต้องไป ไปปรับที่ mix ไปปรับที่ power ไปปรับที่ pre ไม่ต้องเดินไปไปปรับที่ตัวตัวเครื่องเลยนะเราปรับที่ไมค์นี่ได้เลยฮะ ตัวนี้ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเป็นตัวใหม่นะเป็นรุ่น เอ็น สามสิบสาม รับประกันให้ลูกค้าด้วยหนึ่งปีคือบางทีลูกค้าไปใช้อ้าวซื้อไปสองตัวแล้วเนี่ย แย่งกันพูดแย่งกันร้องหรือสัมมนา ลูกค้าจะต้องซื้อไปอีกตัวหนึ่ง ปัญหารุ่นอื่นๆเนี่ยบางทีไปใช้อยู่ด้วยกันสองตัวเนี่ยคลื่นมันจะชนกัน แต่ตัวนี้ ลูกค้าจะซื้อสองตัวสามตัวหกหัวเอาไปใช้ด้วยกันได้เลย รับตัวนี้คลื่นไม่ชนกันนะใช้ด้วยกันได้ ก็ถ้าไม่ยี่ห้อรุ่นอื่นๆเนี่ยบางทีคลื่นพูดตัวนี้อีกตัวพูดไม่ได้นะ ก็ใช้สี่ตัวไม่ได้ ก็รุ่นนี้ใช้ได้นี่จะเป็นรุ่นหนึ่งสี่นะลูกค้าเป็นรุ่นหนึ่งสี่ รุ่นหนึ่งสี่นี่ก็คือ คอคอพับได้นะ จะคอเนี่ยออกแบบมาให้พับได้เลยนะพับได้ลูกค้าพับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไอ้ไมค์ยี่ห้อนากาชิทุกรุ่น ต้องอยู่ด้วยกันได้ ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งสี่นะก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าขนส่งรับประกันหนึ่งปี อย่างเป็นอย่างหนึ่งสีนี่นะ รุ่นหนึ่งสีนะลูกค้าจะ ใช้ได้แค่ชุดเดียวถ้าลูกค้าซื้อไปสองชุดไปใช้ด้วยกันนะสองชุดก็มันเหมือนกับสี่สี่หัวสี่ไม้นะเคลื่อนขึ้นจะรบกวน จะไม่ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างใช้หลายๆหัวลูกค้าต้องใช้รุ่น เอ็ม สามสิบสาม ตัวนี้อันนี้ใช้ด้วยกันได้หลายๆหัวแต่ตัวนี้ ใช้ได้แค่ตัวเดียวใช้ได้แค่เครื่องเดียวนะเครื่องเดียวก็คือกล่องเดียวสองหัว